สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ๊อฟในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ สองจุดห้า การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมา เราก็จะเห็นภาพนะคะ เขาบอกว่าสังเกตภาพ จากรูปนะคะ รถจักรยานสองคัน มีล้อคันละสองล้อนะคะ นี่คันที่หนึ่ง นี่คันที่สองนะคะ ต่อไป แมงมุมมีขาทั้งหมดสี่ขา แมงมุมนะคะ มีขาทั้งหมดสี่ขาตัวนี้นะคะ ต่อไปเชิงเทียนสองอัน หนึ่ง สอง แต่ละอันมีเทียนสามเล่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ต่อไป ถุงมือสองข้าง แต่ละข้างมีห้านิ้ว หนึ่งข้าง สองข้าง แต่ละข้างมีห้านิ้วนะคะ ต่อไป เรามาลองสังเกตอย่างละเอียดทีละภาพนะคะ รถจักรยานสองล้อสองคัน คันที่หนึ่ง คันที่สอง มีล้อคันละสองล้อนะคะ มีล้อนะคะ คันที่หนึ่ง หนึ่งล้อ สองล้อ คันที่สอง หนึ่งล้อ สองล้อ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สองบวกสอง เท่ากับสี่ มีล้อทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ต่อไป เชิงเทียนสองอัน มีเทียนอันละ เรามาดูนะคะ เชิงเทียนอันที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เชิงเทียนที่สอง หนึ่ง สอง สาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สามบวกสาม เท่ากับ หก นะคะ มีเทียนทั้งหมด หก เล่มนะคะ ต่อไป ถุงมือสองข้าง มีนิ้วข้างละห้านิ้ว ค่ะ สองข้างนะคะ ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สอง ข้างละห้านิ้ว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า ห้าบวกห้า เท่ากับสิบ มีนิ้วทั้งหมด สิบ นิ้วนะคะ ตัวอย่างต่อไป แมงมุมหนึ่งตัว มีขาข้างละสี่ขานะคะอ่ะเรามานับดูสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ข้างนี้สี่ข้างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สี่บวกสี่เท่ากับ แปดนะคะ มีขาทั้งหมด แปดขานะคะ ต่อไป เติมตัวเลขแสดงจำนวน เรามาดูวงกลมนะคะ วงกลมที่อยู่ในแถบ แถบ แถบสี แถบสี่เหลี่ยมนะคะ ชั้นบนจะมีอยู่ทั้งหมดห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นล่างก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดจะมีอยู่สิบแถบนะคะ แถบสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูที่วงกลมนะคะ วงกลมสีดำมีอยู่หนึ่งอันก็แทนด้วยเลขหนึ่ง วงกลมสีขาวมีหนึ่งอันก็แทนด้วยเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ ต่อไป ข้อที่ หนึ่ง วงกลมสีดำมีอยู่หนึ่ง สอง แทนด้วยเลขสอง วงกลมสีขาวมีหนึ่ง สอง ก็แทนด้วยเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สอง นับวงกลมสีดำนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สาม วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม สามบวกสามเท่ากับ หกนะคะ ข้อที่สาม วงกลมสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็สี่เหมือนกัน สี่บวกสี่เท่ากับ แปดนะคะ ข้อสี่ วงกลมสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า ห้า บวก ห้า เท่ากับ สิบ นะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ เติมตัวเลขแสดงจำนวนเดียวกัน ที่มีผลบวก ตามกำหนดนะคะ เรามาดูเครื่องบินนะคะ เครื่องบินสีเขียวกำหนดมาให้ก็คือเลขสี่ เราต้องเอาจำนวนเดียวกันมาบวกกันแล้วได้สี่นะคะ ก็คือ สองบวกสอง เท่ากับสี่นะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องบินสีชมพู เขากำหนดเลขหกมาให้ จำนวนอะไร ที่เป็นจำนวนเดียวกันแล้วบวกกันได้หกคะ ก็คือ สามบวกสาม ได้หกนะคะ ต่อไป เครื่องบินสีม่วงเขากำหนดเลขแปดมาให้ อะไรเอ่ยจำนวนเดียวกันบวกกันแล้วได้แปดคะ ก็คือ สี่บวกสี่ได้แปดนะคะ ต่อไป เครื่องบินสีเหลืองกำหนดเลขสองมาให้ ก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ ต่อไปเครื่องบินลำสุดท้ายเครื่องบินสีฟ้านะคะเขากำหนดเลขสิบมาให้ จำนวนเดียวกันบวกกันแล้วได้สิบก็คือ ห้าบวกห้านะคะ สาระสำคัญจำนวนเดียวกันบวกกัน และมีผลบวกไม่เกินสิบ ได้แก่ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สามบวกสามเท่ากับหก สี่บวกสี่เท่ากับแปด ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำ เราทำไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างเขาให้ช้อนกับส้อมมานะคะ เรามาดูส้อมก่อนนะคะ ส้อมมีอยู่หนึ่ง สอง แทนด้วยเลขสองนะคะ ช้อนมีหนึ่ง สอง ก็แทนด้วยเลขสอง สองบวกสองเท่ากับสี่นะคะ ต่อไป เด็กผู้ชายสองคน คนหนึ่งกางเกงสีฟ้า คนหนึ่งกางเกงสีเหลืองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง มีกล้วยนะคะ อยู่สองหวี หวีหนึ่งมีอยู่สามลูกนะคะ หวีนี้หนึ่ง สอง สาม หวีที่สองก็หนึ่ง สอง สาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สามบวกสามเท่ากับหกนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสาม มีกระดุมนะคะ สองเม็ด เรามาดูที่รูของกระดุมนะคะ เม็ดแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ เม็ดที่สองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะคะ ต่อไปเรามาดูขนมในจานนะคะ มีขนม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จานที่สองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะคะ หน้าต่อไป หาผลบวก ทีนี้เขาให้เป็นจุดสีดำกับจุดสี ขาวๆมานะคะ เรามานับจุดสีดำก่อนนะคะ วงกลมสีดำนะคะ มีหนึ่ง สอง แทนด้วยเลขสอง วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง แทนด้วยเลขสอง สองบวกสองเท่ากับ สี่นะคะ ต่อไปข้อ สองจุดสอง หนึ่ง สอง สาม แทนด้วยเลขสาม วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม แทนด้วยเลขสาม สามบวกสามเท่ากับ หกนะคะ ต่อไป ข้อ สองจุดสาม มานับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้า วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ห้า ห้าบวกห้าเท่ากับ สิบนะคะ ข้อ สองจุดสี่ วงกลม มีอยู่หนึ่งวงสีดำ สีขาวมีอยู่หนึ่งวง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สองนะคะ ข้อที่ สองจุดห้า นับวงกลมสีดำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่นะคะ วงกลมสีขาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สี่ สี่บวกสี่เท่ากับ แปดนะคะ ทำกันได้ไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ทำถูกต้องด้วย จบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ